ความภาคภูมิใจของชีวิต คือการได้ครอบครองสิ่งที่มีค่าที่สุด ถ้าคุณจินตนาการถึงความสมบูรณ์แบบของทุกด้านในชีวิต ตื่นนอนตอนเช้าด้วยชีวิตที่เต็มไปด้วย passion สัมผัสความสวยงามในทุกมิติของงานออกแบบ พิถีพิถันในทุกรายละเอียด ได้ใช้ชีวิตในบ้านที่ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ครอบครอง ผ่อนคลายยามเช้าในสระว่ายน้ำส่วนตัว ใช้ชีวิตให้กว้างขึ้น เป็นตัวเองแบบเต็มที่ เติมเต็มชีวิตอย่างสะดวกสบายใกล้บ้านด้วยไลฟ์สไตล์คนเมือง เห็นทุกคนที่เรารักได้พักผ่อน เติมเต็มช่วงเวลาดีๆไปพร้อมกัน ใช้ชีวิตเต็มที่มากขึ้น ด้วยชีวิตใกล้ City Nightlife hangout ใจกลางเมืองได้สะดวกรวดเร็วเพียงไม่กี่นาที ทุกช่วงเวลาจึงเป็นความสุขที่นี่ ที่แห่งการได้มอบความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตอย่างแท้จริง Take pride in where you live. The GLAMOR Pool Villa Residences ประดิษฐ์มนูธรรม by Peace and Living.